ลีลาการต่อได้พี่น้อง พ่อใหญ่นายฮ้อยเฮาขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะเด้อ ถ่ายเอาลีลานายฮ้อยให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งค่ะ <laughs> ซื้อไปต่อขายต่อได้พี่น้อง นี่คือลีลานายฮ้อย ป้า <laughs> เออ มีแต่คนอยากเข้ากล้องมาจั่งเพิ่นว่า เออ ซื้อขายกันจักบาทเพิ่นว่า เออ <laughs> พี่น้อง 19 พี่น้อง ปานนี้ต่อกันเด้บาทที่นี่
อุ้ย แม่ 13 แม่ทั้งคน
แม่ 13 แม่ทั้งก้นนี่บ่ หรือทางก้นนั่น ลีลานายฮ้อยพี่น้อง เออ เออ
โอ้ย กำลังมีแต่สิ้นเอาก้อยเนาะ หาดูก็บ่พอพร้อมเนาะ ให้ซื้อมึงเอาอยู่เด้อ อันว่าตัวแม่ลูกกันว่าแม่ลูก เปิดหน้าอยู่ เขาบ่ได้เปิดหน้าอย่างนี้
นายฮ้อยเพิ่นเว้ากันซื้อกันเปลี่ยนกันพี่น้อง จะเปลี่ยนงัวกัน เอาตัวเนี้ย เอาตัวนี้เปลี่ยนงัวแม่ลูกเอาบ่ ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ นี่คือลีลาหนึ่งของนายฮ้อยเฮาเด้อจ้า
ได้สี่คนก็บ่เอากันไป เขาว่าเขา
บ่เอาบ่เปลี่ยน ตัวเดียวได้สอง ว่าซั่นเพิ่นว่ากัน เออ
แปดขา
สี่ขากับแปดขาเอาบ่ ว่าซั่นคุณพ่อเรา ลีลานายฮ้อยค่ะ พี่น้อง ยายพินพาพี่พาน้องเบิ่งค่ะ ขอบบุญขอบคุณที่ให้ถ่ายคลิปเด้อพ่อเด้อ หยอกเจ้าของแล้ว
โอ้ ชนมันตายเลยแม่ ชนมัน
ม่วนๆ ขำๆ ค่ะ ผู้ใดเครียดต้องมาตลาดงัวค่ะ มีความสุขในการซื้อการขาย เว้าจาว่าคุยของนายฮ้อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
ดูไง ดูไง มันมาบวบเยี่ยมเนี่ย
งัวกี่มันหนังบางเพิ่นว่า
มีเราอยู่นี่
เว้าจาว่าคุย ตลาดเริ่มจะวายแล้วเด้พี่น้อง วายเร็วค่ะ พบปะสังสรรค์กันนี่เพิ่นจะเปลี่ยนกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้เลยนี่ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบบุญขอบคุณที่รับชมค่ะ